สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดียามเย็นวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆครับ ก็มาตกปลาเหมือนเดิมนะครับ ช่วงเย็นไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็เป็นสภาพแวดล้อมของแถวชนบทนะครับ หรือที่เรียกกันว่าบ้านนอกนะครับ ก็ผมก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ ก็มีการทำเกษตรกรรมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ หลังฤดูเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ เพื่อนๆครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศสำหรับทุ่งนานะครับ เคยถ่ายคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ก็อันนี้ก็เป็นช่วงยามเย็นนะครับ วันหยุดพักผ่อนนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็มาค้นหาหมายตกปลาที่เดิมนะครับ ก็ตอดบ้างไม่ตอดบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น ผลงานในวันนี้นะครับ เป็นปลาหมอนะครับ กับน้องชาเขียวนะครับ ก็ได้พอสมควรนะครับ เพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ว่า จะได้อีกสักประมาณกี่ตัวนะครับ เพราะตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็เริ่มทยอยตก จากดินแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ เพื่อนๆครับ ก็พยายามที่จะทำคลิปถ่ายอะไรเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติบ้าง บอนไซบ้างนะครับ หรือไม่ก็เข้าป่าบ้าง เที่ยวป่าบ้างนะครับ ชีวิตจะได้มีความหลากหลายนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้ก็ เป็นการตกปลานะครับ ในช่วงวันหยุดก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะครับ ทุ่นก็ตอดเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆครับ ก็เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้ก็ เห็นแค่ทุ่นปลาตอดก็มีความสุขแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบอยู่นะครับ ไม่ได้มี สิ่งปลูกสร้างหรือว่า อะไรที่เกะกะลูกตานะครับ เพื่อนๆครับ ก็ เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับสำหรับ พื้นที่ที่เรียกว่าชนบทหรือบ้านนอกนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของต้นตาลนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเพชรบุรีนะครับ เพื่อนๆครับ ก็มีอีกหลายต้นมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ทีนี้ เนื่องจากว่ามันอยู่ที่ระยะไกลนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะซูมกล้องได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนอกนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ต้นตาลเนี่ยจะเรียงกันเป็นแถวๆเลยนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเกิดจาก มีคนไปปลูกเป็นแนวไว้นะครับ คนบ้านนอกเนี่ยเขาจะปลูกเป็นแนวเพื่อให้รู้ว่า เขตพื้นที่ของใครของมันนะครับ เขาจะไม่มีหลักหมุดหรือลวดหนามนะครับ คนแต่ก่อนสมัยก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ ก็จะใช้วิธีการปลูกต้นตาลเนี่ยเรียงกันเป็นแถวๆไป หรือว่าอย่างเช่นต้นไม้อื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ก็จะปลูกเป็นแดนๆของเขาไปนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ ไม่มีพวกขโมยนะครับ ก็อยู่กันแบบญาติเครือญาติพี่น้องนะครับเพื่อนๆครับ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมีอะไรก็แบ่งปันกันกินกันใช้นะครับสำหรับการ ดำเนินชีวิตของคนที่นี่นะครับ ไม่เหมือนกับในเมืองนะครับ ซึ่ง มีการแข่งแย่งชิงดีกันค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ เพื่อความอยู่รอดก็เข้าใจนะครับว่า เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันพาไปทำให้คนมันเปลี่ยนไปนะครับ แต่สำหรับคนบ้านนอกเนี่ยเขามีจิตใจที่ดีมากๆนะครับ อย่างเช่นบริเวณที่ตรงเนี้ย เขาบอกเลยนะครับว่าตกได้เลยไม่มีใครห่วงนะครับ เขาก็จะชี้แหล่งว่าตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีตามเขานะครับ เห็นไหมครับว่า เขามีจิตใจที่ดีนะครับ โดยที่ เขาไม่มีอะไร เกี่ยวกับแอบแฝงนะครับ เขาก็พูดไปตาม หลักความเป็นจริงนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ชื่นชมนะครับสำหรับน้ำใจของคนที่นี่นะครับ หรือที่อื่นๆก็ตามแต่นะครับ ก็เป็นวิถีการอยู่ นะครับที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ผมเองก็ชอบเหมือนกันนะครับ ก็ มีเสียงรถไถบ้างหมาบ้าง วัวบ้างนะครับ ก็วัวเนี่ยก็ รู้สึกว่า จะยืนกระจุกกันเป็นแถวๆที่บริเวณนี้นะครับ ก็เล็มหญ้าก่อนกลับบ้านนะครับเพื่อนๆครับ ก็ถือว่า ดีมากเลยทีเดียวนะครับ อากาศก็บริสุทธิ์มากนะครับ ไม่มีอะไรที่ขวางหูขวางตานะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาเพื่อนๆกับบรรยากาศ รอบๆข้าง ของที่นี่ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ